ข้อพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 90 ข้อ 14 ขอทรงให้เรามีความอิ่มเอมด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพื่อเราจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาแห่งชีวิตของเรา คำอธิบาย สดุดีบทนี้เขียนโดยโมเสสถือว่าเป็นเพลงสดุดีที่เก่าแก่ที่สุดบทหนึ่ง กล่าวถึงความสั้นและความไม่แน่นอนของชีวิตมนุษย์ที่อยู่ภายใต้อำนาจของพระเจ้า ข้อ 14 เป็นคำอธิษฐานขอให้ความรักมั่นคงของพระเจ้าเติมเต็มชีวิตตั้งแต่เวลาเช้า หมายถึงการเริ่มต้นวันใหม่ หรือชีวิตใหม่ เพื่อจะได้มีความสุขความยินดีและความหมายตลอดชีวิตที่เหลือความสุขแท้จริงไม่ได้มาจากโลกหรือสิ่งชั่วคราวแต่จากความรักมั่นคงของพระเจ้า คำสอน 1. พระเจ้าคือแหล่งความสุขแท้ความอิ่มเอมใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ขึ้นกับความสัมพันธ์กับพระเจ้า 2. ชีวิตมนุษย์สั้นและเปราะบางเราต้องพึ่งพาพระเจ้าในทุกวัน 3. การเริ่มต้นที่พระเจ้าเมื่อเราเริ่มต้นวันและชีวิตกับพระองค์เราจะมีพลังใจและความหวังตลอดไป ใจความสำคัญ ความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นหลักฐานของความสุขและความยินดีที่แท้จริง ความสุขจากพระเจ้าไม่ใช่เพียงชั่วขณะแต่สามารถดำเนินไป ตลอดวันเวลาแห่งชีวิต ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าคือกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตที่มีความหมาย ข้อคิด ชีวิตที่ปราศจากพระเจ้าอาจเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ชีวิตที่เต็มด้วยความรักมั่นคงของพระองค์จะเปี่ยมด้วยความสุขแท้ ทุกเช้าเป็นโอกาสใหม่ที่เราจะสัมผัสความรักและพระคุณของพระเจ้า แทนที่จะหาความสุขจากสิ่งของและความสำเร็จควรหาความสุขจากการอยู่ในพระพักตร์พระเจ้า การนำไปปฏิบัติ 1. เริ่มต้นวันด้วยการอธิษฐานและอ่านพระวจนะเพื่อรับความชื่นชมยินดีจากพระเจ้า 2. มองความสุขจากพระเจ้าเป็นศูนย์กลางไม่ใช่จากสิ่งภายนอกที่เปลี่ยนแปลงได้ 3. วางใจในพระเจ้าแม้ในยามยากลำบากเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง 4. แบ่งปันความรักมั่นคงนี้กับผู้อื่น ผ่านการหนุนใจการช่วยเหลือ และการเป็นพยานถึงความดีของพระเจ้า ดังนั้นสดุดีบทที่ 90 ข้อ 14 สอน เราว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาชีวิตที่สั้นยาวแต่ขึ้นกับว่าเรามีชีวิตที่อิ่มเอมในความรักมั่นคงของพระเจ้าหรือไม่ ขอพระเจ้าอวยพระพรอาเมน